ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบันไดปีนฟ้า ศาลเจ้าคังชงเป็นกองกำลังระดับราชาในทวีปท้องฟ้าในสมัยโบราณแม้ว่าจะถูกทำลายล้างไปนานแล้วในแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์ประตูของศาลเจ้าจะยังคงเกิดในอาณาจักรเทพสวรรค์ทุกๆสามครั้งปี ทุกครั้งที่พวกเขาเกิดมีอัจฉริยะจากทุกภูมิภาคของทวีปตะวันออกที่มาที่นี่ โดยหวังว่าจะมีโอกาสได้รับมรดกโบราณลวงตาแต่เป็นเวลาหลายปีนับไม่ถ้วนมีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้รับมรดกจริงๆอย่างไรก็ตามตราบใดที่พวกเขาสามารถได้รับมรดกแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตในประวัติศาสตร์ของตงโจผู้ที่ได้รับมรดกส่วนใหญ่ในที่สุดก็กลายเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจสูงสุดในทวีปนี้ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมตำหนักเทพนภาถึงเป็นแบบนี้และตำหนักเทพนภามีจุดประสงค์อะไร ยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้หลายคนที่บังคับฉีกพื้นที่ในอาณาจักรเทพสวรรค์พยายามบังคับครอบครองวังเทพสวรรค์หรือต้องการค้นหาความลับของวังเทพสวรรค์แต่พวกเขาก็ล้มลง มีข่าวลือว่าในสมัยโบราณมีขุมพลังระดับจักรพรรดิในตำนานที่ล้มลงที่นี่ ซูโม่หยุดฝึกฝนและยืนขึ้นเขาไม่รีบร้อนที่จะเข้าไปในวังสวรรค์ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงอากาศแตกกระจายไปรอบๆและฮันเชียนหวูเฉิงและคนอื่นๆก็กลับมาทีละคนในที่สุดตำหนักเทพสวรรค์ก็ถือกำเนิด ฮ่าฮ่า โอกาสของเรามาถึงแล้ว เจ้ารู้จักวังสวรรค์มากแค่ไหนซูโม่ถาม เมื่อได้ยินเช่นนี้ฮันเชียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าตามบันทึกของสำนักฮั่นเหนือของข้ามีพระราชวังเก้าแห่งในวังสวรรค์ได้แก่พระราชวังจินฮวง พระราชวังฉางชิง พระราชวังซุยเย่ พระราชวังหัวเฟิน พระราชวังโฮตู พระราชวังเฟิงหยัน พระราชวังเหลย พระราชวังก้วงเยา และพระราชวังเฮยเย่ พระราชวังทั้งเก้าสอดคล้องกับคุณลักษณะทั้งเก้าของทองคำไม้น้ำไฟดินลมฟ้าร้องแสงสว่างและความมืดแต่ละวังมีของตัวเองมรดกนอกจากนี้ยังมีมรดกเล็กๆน้อยๆในมรดกอันยิ่งใหญ่ซึ่งได้มาโดยสมบูรณ์ด้วยพรสวรรค์ความแข็งแกร่งและโชคส่วนตัวแน่นอนถ้าเจ้าโชคดีเจ้าก็จะได้สมบัติแปลกๆมาด้วย ฮันเชียนรู้จักผู้คนมากกว่า สองสาม คนและบอกพวกเขาทีละคนเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับศาลเจ้าคางชง พรสวรรค์ความแข็งแกร่งโชค ซูโม่พยักหน้าเล็กน้อยดูเหมือนว่ามรดกที่เรียกว่าควรจะผ่านการทดสอบหลายครั้ง พวกเราขึ้นไปด้วยกันเถอะ ซูโม่เห็นว่ามีเงาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากที่ไกลๆและเขาพูดกับฮานเชียน ตกลงไปกันเถอะ ทันใดนั้นทั้งห้าคนของซูโม่ก็ลุกขึ้นจากท้องฟ้าและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือท้องฟ้า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ซูโม่และคนอื่นๆหดหู่ใจก็คือห้องลับแห่งสวรรค์ดูเหมือนจะอยู่เหนือท้องฟ้าหลายพันเมตรแต่ทุกคนยังคงบินขึ้นไปและเวลาที่จะดื่มชาก็ยังไม่ถึงเวลา เกิดอะไรขึ้นจูชาวจิ้งถามด้วยความตกใจ คนอื่นๆก็งงด้วยความเร็วของพวกเขามีเหตุผลที่จะพูดว่าพวกเขาสามารถมาถึงในไม่กี่ลมหายใจแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ชาสักถ้วยจะโบยบินและมันยังมาไม่ถึง ซูโม่ขมวดคิ้วเล็กน้อยและครุ่นคิดครู่หนึ่ง บินต่อไป ซูโม่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ไม่มีทางอื่นนอกจากบินต่อไป ทุกคนบินขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาบินไปกี่ไมล์ไม่ถึงชั่วโมงต่อมา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึง พระราชวังสวรรค์ อัจฉริยะอื่นๆจำนวนมากก็ปรากฏตัวขึ้นในทุกทิศทางและแต่ละคนก็บินไปที่ศาลเจ้าอย่างตื่นเต้น หลังจากที่ซูโม่เข้าใกล้วังเทพสวรรค์ทันใดนั้นเขาก็พบว่าวังเทพสวรรค์ถูกห่อด้วยม่านน้ำและม่านน้ำก็เป็นทรงกลมมหึมาล้อมรอบวังเทพสวรรค์ทั้งหมดอยู่ภายใน ซูโม่เห็นว่าทุกคนต่างรีบเข้าไปในม่านน้ำโดยไม่ลังเลและฮานเชียนและคนอื่นๆก็รีบเข้าไปในม่านน้ำโดยตรง หลังจากเข้าไปในม่านน้ำซูโม่รู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังอยู่ในการเปลี่ยนแปลงของอวกาศ หลังจากนั้นไม่นานอาการวิงเวียนศีรษะก็หายไปและทั้งห้าคนก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือจัตุรัสขนาดใหญ่ในเวลานี้ซูโม่รู้สึกว่าร่างกายของเขาจมลงอย่างกระทันหันและเขาไม่สามารถอยู่ในอากาศได้และร่างกายของเขาก็ล้มลงอย่างรวดเร็ว ซูโม่ตกใจแต่เมื่อเขาเห็นว่าคนอื่นกำลังล้มเหมือนเขาเขาก็รู้ว่าอาจมีการก่อตัวของอากาศต้องห้ามที่นี่ซึ่งทำให้คนไม่สามารถบินได้ บูม หลังจากนั้นร่างของคนหลายคนก็ตกลงบนจัตุรัสซูโม่เงยหน้าขึ้นและเห็นว่านี่เป็นสี่เหลี่ยมหยกสีขาวขนาดใหญ่ที่มีรัศมีสิบไมล์ในตอนท้ายของจัตุรัสมีประตูหินโบราณขนาดใหญ่บันไดนำไปสู่ท้องฟ้านำไปสู่วังสวรรค์ ในขณะนี้มีอัจฉริยะไม่กี่คนได้มาถึงที่จัตุรัสไปอยู่พวกเขาทั้งหมดรวมตัวกันเป็นสองและสาม และพวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นบรรยากาศของฉากนั้นร้อนมาก ดวงตาของซูโม่หันไปทางประตูหินขนาดใหญ่และบันไดที่ขึ้นไปบนฟ้าจากการสนทนารอบตัวเขา เขารู้ทันทีว่าบันไดสู่ท้องฟ้าเรียกว่าบันไดสู่ท้องฟ้าและมี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นสู่ท้องฟ้า ผ่านประตูหินนี้เท่านั้นที่เจ้าสามารถเดินขึ้นบันไดได้และบันไดนี้เป็นการทดสอบครั้งใหญ่จริงๆหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเจ้าจะผ่านรอบแรกของการทดสอบของวังสวรรค์ ซูโม่ตกตะลึงดูเหมือนว่าถ้าเขาต้องการได้รับมรดกที่เรียกว่าเขายังต้องผ่านการทดสอบหลายรอบ ตาของซูโม่จับจ้องอยู่ที่บันไดสูงเสียดฟ้าบันไดนี้มีบททดสอบอะไร ซูโม่ไม่เข้าใจเขาจึงส่ายหัวและไม่ได้คิดเรื่องนี้อีกต่อไปหลังจากก้าวขึ้นบันไดปีนเขาเขาจะเข้าใจเป็นธรรมดาแต่ตอนนี้ประตูหินโบราณปิดลงและยังคงเป็นไปไม่ได้เข้าสู่ ทันทีที่ซูโม่และคนอื่นๆรออยู่ที่จุดนั้นรอให้ประตูหินโบราณเปิดออก เวลาผ่านไปอย่างช้าๆอัจฉริยะจากทุกภูมิภาคมาถึงและร่างของเขาตกลงบนจัตุรัสหยกขาว อัจฉริยะทุกคนที่มาต่างจ้องมองไปที่บันไดสูงเสียดฟ้าด้วยดวงตาที่ร้อนแรง ผ่านไปครึ่งชั่วโมงมีคนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หรือ หกพัน คนมารวมตัวกันที่จัตุรัสไปอยู่เกิดเสียงดังหลังจากอัจฉริยะมากมายมาถึงพวกเขาพบร่างของซูโม่ทุกคนต่างจ้องมองมาที่เขาด้วยเปลวเพลิงที่โกรธจัดในสายตาของพวกเขา คนเหล่านี้ล้วนแต่ถูกซูโม่ปล้นร่างกายของพวกเขาว่างเปล่าและแม้แต่อาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ก็ยังถูกซูโม่ขโมยไปความคับข้องใจในหัวใจของพวกเขาสามารถจินตนาการได้ ซูโม่เพิกเฉยต่อดวงตาที่จ้องเขม็งเหล่านี้และเริ่มมองดูทุกคนมีคนที่แข็งแกร่งอยู่ไม่กี่คนมีคนไม่น้อยกว่า หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ คนที่ฝึกฝนในขอบเขตที่แปดของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงพวกเขาต้องเป็นอัจฉริยะจากสี่ซุปเปอร์อาณาจักร ซูโม่ยังพบคนรู้จักของหงหยูจำนวนมากในฝูงชนโอหวูฉวง ต้วนมู่หญิง เนี่ยจงและหัวหลิง เจ้าหญิงหัวหยุนทั้งหมดมา ในเวลานี้ร่างอีกสามคนลงจอดที่จัตุรัสหยกขาวซูโม่หันไปมองมันคือพี่น้องจิ๋วกงจู้และชูหยุนเฟิง เมื่อทั้งสามมาถึงชูหยุนเฟิงเห็นซูโม่อย่างรวดเร็วและจ้องไปที่ซูโม่อย่างแน่นหนาดวงตาของเขาวาบวาบ ซูโม่เพิกเฉยต่อสายตาของชูหยุนเฟิงสายตาของเขาจ้องมองไปที่องค์หญิงเก้าซึ่งไม่สวมผ้าคลุมหน้าขององค์หญิงเก้าอีกต่อไปใบหน้าที่งดงามและวิจิตรงดงามอารมณ์ที่สง่างามและประณีตดึงดูดอัจฉริยะมากมายมองไปด้านข้าง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ซูโม่ให้ความสนใจไม่ใช่ความงามขององค์หญิงเก้าแต่เป็นการบ่มเพาะของอีกฝ่ายอาณาจักรที่หกของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง ซูโม่ตกใจมากผู้หญิงคนนี้ฝึกฝนได้อย่างไร ในช่วงเวลาของการประกวดร้อยผู้ยิ่งใหญ่ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะมีเพียงขอบเขตที่สามของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงครั้งสุดท้ายที่นางอยู่ในเมืองโบราณของซัวหยวนอีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนจะไปถึงอาณาจักรจริงของอาณาจักรที่ห้าอาณาจักรช่างเหลือเชื่อจริงๆซูโม่คิดเสมอว่าความเร็วในการฝึกฝนของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก โดยพื้นฐานแล้วไม่มีใครเทียบได้ในหมู่เพื่อนฝูงแต่เมื่อได้เห็นในวันนี้เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจดูเหมือนว่ามีคนภายนอกข้างนอกมีสวรรค์การฝึกฝนของเขาความเร็วไม่มีที่เปรียบ บทที่สามร้อยแปดสิบท้าทายจิตวิญญาณการต่อสู้ เหตุผลที่ซูโม่มีความเร็วในการฝึกฝนที่รวดเร็วเช่นนี้ก็เพราะกลืนกินจิตวิญญาณการต่อสู้และองค์หญิงก้าวพึ่งพาอะไรซูโม่ไม่รู้อาจเป็นเพราะพรสวรรค์ของคู่ต่อสู้เอง ท้ายที่สุดในช่วงเวลาของการประกวดร้อยผู้ยิ่งใหญ่ความสามารถของคู่ต่อสู้ในการทดสอบนั้นช่างน่าอัศจรรย์จนไปถึงระดับทอง ซูโม่ไม่ได้สนใจเจ้าหญิงทั้งเก้ามากนักแม้ว่าองค์หญิงเก้าจะมีความงามของเมืองแต่ซูโม่ผู้เป็นชายสองรุ่นก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากความงามดังกล่าว เวลาผ่านไปอย่างช้าๆและอัจฉริยะยังคงมา ซูโม่ไม่มีอะไรทำดังนั้นเขาจึงเพียงแค่นั่งลงบนสี่เหลี่ยมหยกขาวพร้อมที่จะฝึกฝนอีกครั้ง ในขณะนั้นทันใดนั้นลมหายใจอันรุนแรงก็มาถึงและบนท้องฟ้าเยาวชนที่สวมชุดสีน้ำเงินก็ลงมาพลังอันทรงพลังของฟ้าร้อง การมาถึงของชายหนุ่มชุดฟ้าทำให้จัตุรัสหยกขาวเงียบลงอย่างกระทันหันและสายตาของทุกคนก็เพ่งไปที่เขา ดวงตาของซูโม่ไม่ได้ดึงดูดคนผู้นี้โดยไม่คาดคิดเพียงเพราะออร่าจากอีกด้านหนึ่งนั้นทรงพลังและรุนแรงมาก อันดับหนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับสูงสุดของอาณาจักรเหลยปรมาจารย์ระดับเก้าของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงนามว่าเล่ยเสี่ยว มีการกล่าวกันว่าความแข็งแกร่งของเล่ยเสี่ยวนั้นเทียบได้กับพลังอำนาจของอาณาจักรดวงดาวระดับแรกธรรมดาทั่วไป ใช่เขาสามารถอยู่ยงคงกระพันในอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงและโรงไฟฟ้าอาณาจักรดวงดาวระดับแรกธรรมดาไม่สามารถเอาชนะเขาได้ จริงๆเรียกว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ที่อยู่ยงคงกระพัน เมื่อเห็นการมาถึงของเหลยเสี่ยวหลายคนก็กระซิบว่าสามอาณาจักรแห่งความจริงยังมีฉายาอีกชื่อหนึ่งคือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้สำนักนักสู้และเจ้าแห่งการต่อสู้ อาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงศิลปะการต่อสู้หรือที่เรียกว่าจิตวิญญาณการต่อสู้เป็นความหมายของศิลปะการต่อสู้ จิตวิญญาณการต่อสู้ดวงดาวที่แท้จริงหรือที่เรียกว่าหวู่ซ่งหมายถึงปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ สำหรับนักรบอาณาจักรที่ลึกซึ้งที่แท้จริงพวกเขาถูกเรียกว่าจอมยุทธซึ่งหมายถึงราชาและราชาแห่งศิลปะการต่อสู้ ห้าห้า บันไดปีนฟ้า เล่ยเสี่ยวก้าวไปข้างหน้ามองไปที่บันไดที่สูงเสียดฟ้าและหัวเราะออกมาอย่างเต็มอิ่ม แม้ว่าจะปีนบันไดขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ยากแต่เล่ยเสี่ยวก็ไม่ได้จริงจังกับมันครั้งสุดท้ายที่เขาเกิดในดินแดนสวรรค์เขาสามารถผ่านมันไปได้อย่างราบรื่นและคราวนี้มันจะง่ายขึ้น ไม่นานหลังจากเล่ยเสี่ยวมาถึงผู้เชี่ยวชาญอาวุโสอีกคนก็มาถึง ชูจ้านเถียนเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งดูเด็กมากอายุประมาณยี่สิบ ปี การมาถึงของนิทรรศการวันแรกทำให้เกิดความปั่นป่วนในจัตุรัสโดยธรรมชาติ ว่ากันว่าชูจ้านเถียนอยู่ยงคงกระพันในการต่อสู้ระยะประชิดแม้ว่ามันจะเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าระดับแรกธรรมดาในอาณาจักรแห่งดวงดาวจริงๆหากอยู่ในการต่อสู้ระยะประชิดกับชูจ้านเถียนก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ภายใต้ดินแดนแห่งดวงดาวที่แท้จริงไม่มีใครทำลายมันได้ ทุกคนกำลังพูดคุยกันและบางคนที่เคยมีประสบการณ์การต่อสู้ของเมืองโบราณซัวหยวนมองที่ชูจ้านเถียนและซูโม่ทั้งคู่มีพลังป้องกันท้องฟ้า ชูจ้านเถียน ซูโม่จ้องไปที่ชูจ้านเถียนอย่างแน่นหนาหัวใจของเขาขยับเขารู้สึกถึงลมหายใจที่คุ้นเคยจากอีกด้านหนึ่งลมหายใจนี้แทรกซึมเข้าไปในไขกระดูกเช่นเดียวกับลมหายใจของเนื้อและเลือดของร่างกาย ซูโม่ขมวดคิ้วและครุ่นคิดในใจ หลังจากนั้นไม่นานหัวใจของซูโม่ก็เคลื่อนไหวอีกครั้งและมีแสงสว่างในดวงตาของเขา เวียงจันทร์มายา ในที่สุดซูโม่ก็รู้ว่ามันคือลมหายใจแบบไหนออร่าบนร่างของอีกฝ่ายชัดเจนว่าเป็นออร่าของการปลูกฝังศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งเวียงจันทร์ซูโม่ฝึกฝนศิลปะศักดิ์สิทธิ์ของเวียงจันทร์มาเป็นเวลานานและเขาคุ้นเคยกับออร่าแบบนั้นมาก ซูโม่รู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งที่ชูจ้านเถียนผู้นี้ฝึกฝนศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งเวียงจันทร์เช่นเดียวกับเขา ซูโม่จ้องมองไปที่ชูจ้านเถียนและในเวลานี้ดวงตาของชูจ้านเถียนก็มองมาที่เขาเช่นกัน เมื่อมองดูกันและกันชูจ้านเถียนขมโขดิ้วเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกถึงลมหายใจที่คุ้นเคยจากซูโม่ จู่ๆชูจ้านเถียนส่ายหัวเล็กน้อยหันหน้าหนีและไม่มองซูโม่อีกเลย ใบหน้าของซูโม่ดูสง่างามเล็กน้อยวันแสดงนิทรรศการครั้งแรกนี้ทำให้เขากดดันแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้ตั้งใจปล่อยพลังของเขาแต่ความรู้สึกที่มีต่อซูโม่นั้นน่ากลัวกว่าเล่ยเสี่ยวสามคะแนน ฐานการบ่มเพาะพลังขั้นที่เก้าของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง หากอีกฝ่ายหนึ่งฝึกฝนศิลปศักดิ์สิทธิ์แห่งเวียงจันทร์อีกครั้งและไปถึงระดับที่เทียบได้กับขั้นที่เก้าของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงมันจะน่ากลัวมากเมื่อทั้งสองรวมกัน ซูโม่สูดหายใจเข้าลึกๆไม่ควรมองข้ามอัจฉริยะระดับท็อปของทั้งสี่อาณาจักรถ้าเขาไปเจอคนคนนี้เขาคงไม่มั่นใจมากนัก ฮ่าฮ่าชูจ้านเถียนข้าไม่ได้พบเจ้ามาสามปีแล้วระวังตัวไว้ ในเวลานี้เล่ยเสี่ยวมองไปที่ชูจ้านเถียนและพูดพร้อมกับหัวเราะใหญ่ การแสดงออกของชูจ้านเถียนยังคงเคร่งขรึมและเขาเหลือบมองเล่ยเสี่ยวโดยไม่สนใจเขา ฮึมชูจ้านเถียนเมื่อสามปีที่แล้วเจ้ากับข้าไม่มีคู่กันข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้ามีเงินเท่าไหร่แล้วเมื่อเห็นว่าชูจ้านเถียนไม่สนใจเขาเล่ยเสี่ยวก็ยิ้มและพูดด้วยการเยาะเย้ย ชูจ้านเถียนเหลือบมองเล่ยเสี่ยวอีกครั้งและพูดอย่างเฉยเมย เพียงพอที่จะเอาชนะเจ้า จริงเหรอ เล่ยเสี่ยวได้ยินคำพูดของเขาตาแคบลงและเขาเยาะเย้ยทุกคนสามารถพูดใหญ่ได้แต่ข้าไม่รู้จักเจ้าเจ้ามีเสียงที่หนักแน่นอยู่ในมือของเจ้าไหม ทันที ที่เสียงนั้นตกลงร่างกายของเล่ยเสี่ยวก็พุ่งขึ้นทันใด ฟ้าร้องและฟ้าผ่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดรอบตัวเขาและอากาศรอบๆตัวเขาก็ระเบิดอย่างต่อเนื่องทำให้อัจฉริยะหลายคนที่อยู่ไม่ไกลจากเขาตกใจเขารีบถอยกลับ ดวงตาของเล่ยเสี่ยวเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เมื่อมองดูอัจฉริยะทั้งหมดในรายชื่อหนึ่งร้อยอันดับแรกในทุกภูมิภาคของตงโจนเดียวที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้คือคนที่เก่งที่สุดในอีกสามสาขา ตอนนี้เขาได้พบกับชูจ้านเถียนเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกคันคันคันมืออยากแข่ง เล่ยเสี่ยวในเมื่อเจ้าต้องการจะต่อสู้ข้าก็จะตามเจ้าไปเมื่อไรก็ได้ ชูจ้านเถียนกล่าวอย่างเย็นชาและเขาก็ไม่กลัวเล่ยเสี่ยว ฮ่าฮ่าดีเนื่องจากเป็นกรณีนี้เรามาแข่งกันที่จุดหนึ่งก่อนที่ประตูภูเขาจะเปิดออก เล่ยเสี่ยวหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและพลังของสายฟ้าบนร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากเติมเต็มผู้ชม ร่างกายของชูจ้านเถียนก็พลุ่งพล่านและพลังของเขาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น สงครามกำลังจะเริ่มต้น ทุกคนกลั้นหายใจอัจฉริยะอันดับต้นๆในหนึ่งร้อยอันดับแรกของการจัดอันดับที่ดีที่สุดในทวีปตะวันออกยังไม่ได้เข้าสู่พระราชวังเทพสวรรค์พวกเขากำลังจะเริ่มสงครามหรือไม่ ซูโม่ก็จ้องมองทั้งสองคนเช่นกันจากการต่อสู้ระหว่างทั้งสองเขาควรจะสามารถเห็นความจริงของทั้งสองคนได้ ในขณะนี้มีอีกร่างหนึ่งบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือจัตุรัสไปอยู่และลงมาทันที นี่คือชายหนุ่มที่สวมชุดคลุมสีเงินขลิบทองเขาดูอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีใบหน้าหล่อเหลาและมีอารมณ์เป็นเลิศทำให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความสุภาพอ่อนโยนและสง่างาม เมื่อเห็นบุคคลนี้เล่ยเสี่ยวและชูจ้านเถียนหยุดการต่อสู้ที่กำลังจะแตกออกและจัตุรัสไปอยู่ทั้งหมดก็ระเบิดเป็นเสียงอุทาน โอ้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในรายชื่อหนึ่งร้อยอันดับแรกในอาณาจักรซวนอยู่และข้าเคยได้ยินชื่อเทียนยี่ มันทรงพลังมากสมควรที่จะเป็นอัจฉริยะในระดับศิลปะการป้องกันตัวบนท้องฟ้า ด้วยการเพาะปลูกของขอบเขตวิญญาณที่แท้จริงเขาสามารถฆ่าการดำรงอยู่ของโรงไฟฟ้าของอาณาจักรดาวที่แท้จริงได้ ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกถึงพลังของเขาเลยมันรู้สึกธรรมดามาก แค่เจ้าเหรอทุกอย่างถ้านางสัมผัสได้มันไม่ใช่แค่ระดับที่สี่ของการฝึกฝนจิตวิญญาณที่แท้จริง ทั้งจัตุรัสไปอยู่เริ่มส่งเสียงดังและผู้คนมากมายต่างมองดูชายหนุ่มในชุดคลุมสีทองด้วยความเคารพในดวงตาของเขา เหวินเหรินเทียนยี่ ดวงตาของซูโม่รีลงเล็กน้อยเขาสามารถฆ่าโรงไฟฟ้าของอาณาจักรดวงดาวด้วยฐานการเพาะปลูกอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงได้หรือไม่ หากเป็นกรณีนี้บุคคลนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ท้าทายสวรรค์และเขาอยู่ยงคงกระพันในที่แห่งนี้